Good evening ครับ ผมมีน้องคนหนึ่ง เขาขอให้ผมช่วยเอาประโยคที่ใช้บอกความรู้สึกดีๆ ให้คนพิเศษ <coughs> เอามาลงสักหน่อยหนึ่งนะฮะ จริงๆมันมีเยอะมาก แต่ว่าผมเอามาเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆสัก 4-5 ประโยคก่อน ต้องบอกน้องว่าจริงๆอะผมมีคอนเทนต์ต้องลงเยอะมาก ต้องรีบเอาลง แต่ว่ารัดคิวให้น้องเขาหน่อยหนึ่งก่อนนะ เห็นว่าเขาอุตส่าห์ขอมานะเขาคอมเมนต์มาขอนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์ผมนี่แหละนะฮะ หนุ่มน้อยนะสุดหล่อของผม ก็หวังว่าจะได้เห็นคลิปนี้นะ ตอนนี้เอามาลงให้ก่อน เป็นตัวอย่างเล็กน้อยประโยคที่ใช้บอกแสดงความรู้สึกดีๆนะฮะ มันอาจจะไม่ถึงขั้นบอกรัก แต่ว่าแบบคือถ้าคุณพูดประโยคอย่างเงี้ย คนที่เขาได้รับฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกซึ้งมาก ถ้าคุณให้เขานะ ถ้าเขารู้ว่าคุณให้ประโยคนี้กับเขาอะไรเงี้ยเอาตัวอย่างนี้ไปลองดูก่อนนะเริ่มจากประโยคแรก ถ้าเราจะบอกใครสักคนหนึ่งว่าเขามีความพิเศษสำหรับเรา ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็ใช้ you are a girl who is more special than anyone. You are a girl who is more special than anyone. ถ้าเป็นผู้หญิงบอกผู้ชายก็ you are a man who is more special than anyone นะคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความพิเศษกว่าผู้ใดทั้งนั้นนะมีความพิเศษกว่าใครๆเลยนะฟังทันไหมฮะ เดี๋ยวไปดูในซับนะ โอเค อันที่สองก็เราก็อาจจะพูดได้ว่า when you smile you look great นะ When you smile you look great เวลาคุณยิ้มเนี่ยคุณจะดูวิเศษมากยอดเยี่ยมมากนะหรือถ้าเราจะพูดเป็นประโยคแบบว่าให้มันฟังดูแบบเวอร์นิดนึงก็when you smile the whole world stops and stares for a while นะฮะ When you smile the whole world stops and stares for a while เมื่อคุณยิ้มเนี่ยนะโลกทั้งโลกจะหยุดหมุนเพื่อดูคุณยิ้มไปชั่วขณะหนึ่ง โลกทั้งโลกจะหันมามองคุณนะคุณมีรอยยิ้มที่วิเศษมากเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือตัวอย่างประโยคที่สองหรือคุณอาจจะเติมไปข้างหลังว่า I'm happy being around you. I'm so happy being around you นะฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่ใกล้ๆเธอ I'm so happy being around you นะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติเราจะบอกว่าฉันจะอยู่หรือเป็นกำลังใจให้เธอเสมอเงี้ยให้คุณพูดได้ว่า I will always be here for you. I will always be here for you ประโยคนี้ถ้าแปลตรงตัวคือฉันจะอยู่ที่นี่เสมอเพื่อเธอ แต่มันสามารถแปลว่าฉันจะอยู่เป็นกำลังใจให้เธอเสมอ I will always be here for you นะฮะหรืออาจจะพูดได้ว่า I will always be by your side.
I will always be by your side ก็แปลได้ไงว่าฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอI will always be by your side นะฮะ แล้วก็ปิดท้ายให้เขารู้นิดนึงว่าเรานั้นใส่ใจเป็นห่วงเขาแค่ไหน I do care about you. Take care of yourself. หรือว่าเราจะเติมประโยคข้างหน้าไปก่อนก็ได้ Whenever you are out of sight, whenever you are out of sight, I do care about you. Take care of yourself. เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้อยู่ในสายตาฉัน หรือว่าอยู่ห่างไกลไป ฉันจะเป็นห่วงใยคุณเสมอ ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีฟังทันไหม When you are out of sight, I do care about you. Take care of yourself. นี่นะฮะคิดว่าซึ้งใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ เป็นประโยคที่คนรับเขาจะรู้สึกเราเป็นห่วงเขามากเลยนะ เขาพิเศษสำหรับเรามาก หวานน้ำตาเลี่ยราดเลยทีเดียวนะฮะ อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นประโยคบอกรักแบบถึงขั้นแบบหนังรักอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าประโยคเหล่านี้มันจะให้ความรู้สึกเป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งคนพิเศษในความรู้สึกเดียวกัน ในประโยคเดียวกัน ลองไปใช้ดูนะ สุดหล่อ เอาไปแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะมาลงให้ใหม่ แต่ว่าตอนนี้คอนเทนต์ของอาจารย์เยอะมากเลย ต้องรีบออกให้กับทางช่องไปก่อนนะครับ แล้วมีโอกาสจะมาทำให้ใหม่นะครับ เอาไปลองใช้ดูนะ คนที่มีความรัก แหมอิจฉาคนมีความรัก Goodbye.